เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับพี่นัทได้พูดถึงการได้มาของอาคาร กรณีที่เราเอาเงินสดๆนะไปซื้อพร้อมอาคารพร้อมใช้ วันนี้ อี พี นี้นะครับพี่นัทจะพูดถึงกรณีที่เราก่อสร้างอาคารเอาเองนะครับไม่ใช่ไปซื้ออาคารสำเร็จรูปเนี่ยถ้าเป็นการก่อสร้างอาคารเอาเองเนี่ยการคำนวณต้นทุนนะครับจะมีความสำคัญยิ่งกว่าอีกนะครับเพราะจะมีความซับซ้อนมากกว่า คราวนี้จากประสบการณ์ของพี่นัทเองนะครับการก่อการก่อสร้างอาคารเองเนี่ยจะมีอยู่สองประมาณสองรูปแบบไม่เกินเนี่ยครับก็คือกรณีแรกมันจะง่ายเลย จ้างผู้รับเหมาเลยทำราคากันเลยทำใบเสนอราคามีการซื้อคุณก็เอาราคาที่คุณจ่ายผู้รับเหมาเนี่ยบันทึกตรงๆเลยเช่นเหมาไปเลยสิบล้าน สร้างอาคารนี้แยกแยกอุปกรณ์แยกอะไรมาให้เราเรียบร้อยคุณก็เอาไอ้ใบที่คุณเป็นเหมือนสัญญานะครับที่เขามีตารางแยกกันเนี่ยคุณก็ไปบันทึกบัญชีแต่ต้องระวังเรื่อง แวต นะครับ แวต คำนึงเหมือนตอนที่เราเปิด อี พี ล่าสุดนะครับที่พูดถึงเรื่องว่าคุณจด แวต ไม่จด แวต คุณจะใช้ แวต ไม่ใช้ แวต คุณไปคำไปดูตามคลิปนั้นละกันนะครับคุณต้องคำนึงถึงประเด็นนี้ด้วยครับอันต่อมานะครับเป็นรูปแบบที่เจอเหมือนกันนะครับเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ๆบางทีเขาก็ เป็นผู้รับเหมาเองนะฮะก็คือสร้างมันเองเลยถ้าสร้างมันเองเนี่ยเราจะแบ่งประเภทค่าใช้จ่ายต่างๆได้สามประเภทนะครับเพื่อจะรวมเป็นต้นทุนของตัวอาคารนะครับถ้าสร้างเองก็คือหนึ่ง วัตถุดิบทางตรง สอง วัตถุดิบทางค่าแรงงานทางตรงและอันสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับวัตถุดิบทางตรงค่าแรงงานทางตรงและค่าใช้จ่ายในการผลิตสามตัวเนี่ยครับเราจะรวมกันเป็นต้นทุนของอาคารคราวนี้เนี่ยอยากจะพูดประเด็นหนึ่งทีละส่วนก่อนนะครับนักบัญชีเราจะเรียกว่า ดี เอ็ม ดี แอล แล้วก็ เอช โอ ตัว ดี เอ็ม เนี่ยมันจะมีคำมีหมายถึงว่าเป็นวัตถุดิบทางตรงวัตถุดิบทางตรงคือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญนะครับของการก่อสร้างและสามารถคิดคำนวณเป็นต้นทุนของตัวอาคารได้ง่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าอาคารเนี่ยอ่ะพูดง่ายๆถ้าเป็นอาคารวัตถุดิบทางตรงอาจจะเป็นเสาที่เจาะนะครับค่าอิฐค่าปูนนะครับค่าอิฐค่าปูนอย่างเงี้ยเราก็ถือเป็นวัตถุดิบทางตรงคุณก็บันทึกบัญชีเป็น ดี เอ็ม นะครับแล้วก็บันทึกบัญชีเป็นตัวของอาคารคุณก็บันทึกบัญชีเดบิตอาคารเดบิตภาษีซื้อเครดิตเงินสดไปนะครับส่วน วัตถุดิบทางอ้อมนะครับวัตถุดิบทางอ้อมเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ไม่เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ไม่เป็นส่วนสำคัญของการก่อในการก่อสร้างอาคารและคำนวณเป็นต้นทุนต่อหน่วยได้ยากนะครับเป็นต้นทุนของอาคารได้ยากยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นวัตถุดิบทางอ้อมของการก่อสร้างอาคารก็อาจจะเป็นเอ่ออาจจะเป็นกาวอย่างเงี้ยครับที่การเชื่อมนะครับการใช้ ไฟฟ้าในการที่จะต้องเชื่อมตัวอาคารเนี้ยเราจะไม่ถือเป็นวัตถุดิบทางตรงนะครับเราจะถือเป็นวัตถุดิบทางอ้อมคราวนี้มาอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าแรงงานทางตรงค่าแรงงานทางตรงเนี่ยชัดเจนครับเป็นค่าแรงงานที่สามารถเป็นต้นทุนสำคัญของตัวอาคารนั้นนะครับและคำนวณเป็นราคาต้นทุนของอาคารได้ง่ายที่สุดถ้าเป็นค่าแรงงานทางตรงในการก่อสร้างอาคารก็คือคนงานนะครับที่เขาเป็นคนที่จะเขาเรียกว่า ตรงส่วนกับการก่อสร้างนะครับจะถือเป็นต้นทุนค่าแรงงานทางตรงโดยตรงเลยแต่ถ้าเป็นคนงานอย่างอื่นเช่นค่ายามในการเฝ้าดูแลรักษาค่าโฟร์แมนค่าควบคุมงานเนี่ยในความคิดของพี่นัทเนี่ยจะถือเป็นค่าแรงงานทางอ้อมนะครับไม่วัดผันโดยตรงกับตัวอาคารส่วนอะไรที่ไม่เข้ากับค่าแรงงานทางตรงนะครับหรือวัตถุดิบทางตรงเนี่ยจะถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายหรือค่าใช้จ่ายโสหุ้ยในการก่อสร้างอาคารจะมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ต้องจดนิดนึงนะฮะก็คือหนึ่งค่าวัตถุดิบทางอ้อมนะครับค่าแรงงานทางอ้อมค่าเสื่อมราคาของเครื่องจักรในการก่อสร้างนะครับ ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปานะครับต้นทุนจากการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์นะครับแต่อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเป็นการใช้ต้นต้นทุนของอุปกรณ์และเครื่องมือเนี่ยถ้ามีการแบ่งงานอื่นทำในส่วนอื่นเนี่ยคุณก็ต้องมีการแบ่งนะครับด้วยนะครับดอกอันต่อมาคือดอกเบี้ยจากการก่อสร้างในกรณีที่คุณกู้เงินเนี่ยมาก่อสร้างนะครับอันต่อมานะครับ ค่าเบี้ยประกันชีวิตหรือค่าเบี้ยประกันภัยในช่วงที่มีการก่อสร้างนะครับอันนี้คุณจะรวมเป็นต้นทุนและกรณีต่อมาคือกรณีที่มีการรื้ออาคารเก่านะครับหรือก่อนที่จะสร้างอาคารใหม่เนี่ยตัวการรื้ออาคารเก่าเนี่ยไม่ถือเป็นต้นทุนของอาคารนะถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วคุณก็บันทึกบัญชีแบบง่ายๆนะครับแต่แต่แทนที่คุณจะบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายคุณก็เดบิตอาคารเครดิต ภาษีซื้อนะครับถ้ากรณีคุณเป็นเครดิตและก็เครดิตเงินสดอย่างอีกตัวหนึ่งคือค่าเสื่อมราคาเนี่ยอย่างค่าเสื่อมราคาก็ไม่ยากแทนที่คุณจะเดบิตค่าเสื่อมราคาคุณก็เดบิตอาคารแทนและก็เครดิตค่าเสื่อมราคา และก็เครดิต ค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับให้มันง่ายก็คือเอาตรงค่าเสื่อมราคาเนี่ยไปรวมเป็นต้นทุนเลยนะครับไม่ใช่รวมเป็นค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการบันทึกบัญชีของการคิดการก่อสร้างอาคารนะครับในกรณีที่คุณก่อสร้างด้วยตัวของคุณเองครับผมหากใครมีคำถามด้านบัญชีและภาษีนะครับสามารถติดต่อพี่นัทได้ทาง Facebook นะครับเพจพี่นัท Account and Tax นะครับหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับหรือแอดไลน์โดยตรงมาที่ เอ็น ยู ที เจ็ด เจ็ด สอง หก แปด ห้า หก ครับและพี่นัทจะตอบนะครับและเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ